สวัสดีค่ะ วันนี้นิดนิดพาทุกคนทำแซนด์วิชเบอร์เกอร์หมูหยองชีสกันค่ะ มาทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะเอาเนยลงบนกระทะ จากนั้นนำขนมปังมากิวลงบนกระทะเลยค่ะ และนำน้ำแซนด์วิชนะคะ มาราดลงบนขนมปังกรอบๆ ใส่มะเขือเทศ แตงกวา และก็ราดน้ำแซนด์วิชลงไปเพื่อความกลมกล่อมนะคะ และก็ตามด้วยหมูหยองราดน้ำแซนด์วิชฉ่ำๆลงอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ชีส แล้วก็ผักสลัดนะคะ แล้วก็โปะด้วยขนมปังอีกหนึ่งชั้นนะคะ นี่เสร็จแล้วน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาห่อเบอร์เกอร์กันนะคะสำหรับต้นทุนนะคะอยู่ที่ 13 บาท แนะนำให้ขายชิ้นละ 35 บาท จะได้กำไรอยู่ที่ 174 บาทนั่นเอง ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมเอาไปทำตามนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
สำหรับใครที่สนใจน้ำแซนด์วิชเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงลิงก์ทีและกดตรงไลน์สั่งซื้อน้ำแซนด์วิชได้เลยนะคะ